คือ7อยู่แล้ว
เออนี่จองแล้วมัดแล้วเพราะว่าเจ็ด
เจ็ดมัดไปแล้วเลย
ครับ
เป็นจอบเป็นเด้งทางไง
จอบ
เป็นจอบ
ที่ให้
ให้ตาผู้มีประสบการณ์
นี่ 732ก็ได้ อันนี้ก็สามตัวนะนี่ สามตัว732ก็ได้73ก็ได้72ก็ได้ด้วยนี่
ครับ
แต่จองเจ๊ก็71อีกเลยแล้วเนาะ
มา
บัตรเจ็ด
เจ๊ข้างใน
ถ้าตีเป็นกล้วยกับมัดจอง
เนี่ย ถ้าดูแบบนี้จะเป็น37เนาะ
37เลยนี่
ถ้าดูแบบนี้เหรอ
เออแบบนี้37 37เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ถ้าจะหันไป
ถ้าเป็นแบบนี้คือ732
อืม
732
เขามองได้หลายมุมอย่างนี้เหรอ
อืม
ก็ข้างในมีกล้วยเท่าไหร่นะไหม
กี่ลูกได้นับไหม
ข้างในมีกล้วยอยู่11ลูก
อ่ะ
กล้วย 11ลูก
11 1122เลยว่างั้น
11 11ลูกนะข้างใน
ไปจอง
แต่ว่า
ไปปรับตุกหนึ่งเดิมปูฟองเบอร์เลข
อยู่กล้วย
เลข22
2
โอ้เลข 22
22
อะไรนะ
หลวงปู่จะเขียนเลขอยู่ข้างสองสี่มุมตรงนี้ข้างใน
อืม
แต่หลวงปู่พับไว้ไม่ให้เปิดนะครับ
ครับและนี่
กล้องกัน
ลังอีนาง
แต่ว่าถ้า
แต่ลังอีนางต่างนะเขียน
อืม
เลขลางอันนี้
อ๋อ
เลขลาง
เลขลาง
อันนี้แก้เป็น3ตัวเนาะ
อันนี้สามตัว
สามตัวอะไรนะ
ก็แล้วแต่ใครจะตัดเล่น
สามตัวอะไรนะ
อืม
737
เออ 737
737 727
แล้วก็723
เออ723ก็ได้
มีได้หลายแนวเนาะ
อืม
ถ้าดูอย่างเงี้ยก็จะเป็น3กับ7
เออ37
อันนี้เป็นเลข3ไทยนะ ไอ้ 3อาราบิก
อืม อืม
3กับ7ถ้ากลับมาเป็นอย่างนี้จะเป็นเลข7ทันที
เจ็ด ตลอด
7 7 ทันที 7
อ๋อถ้าเราตีแบบของปู่ต้องแบบนี้เลย
เจ็ดนี่มานี่
ใช่
ต้องดูทุกอย่าง
72 ก็ได้ 73ก็ได้
อ่า อ่า
72ก็ได้73ก็ได้
มันถูกกับตัวนี้พอดี
อืมอันนี้ก็ถูกเลยนะ
ก็คือจองคือ 7
จองแล้วก็เจ็ด
เจมี11อยู่ข้างใน
อืม
7
71ก็บ้าน
711
อืม
อ่ะนี่คือ
นี่คือประสบการณ์แก้ก็แล้วแต่
หลวงปู่ไม่ให้เปิดด้วย
อืมให้เปิด
หลวงปู่บอกว่ามัดเงินให้แล้วใช่ไหม
ให้
มัดเงินให้แล้ว
เมื่อกี้
มัดเงิน
แล้วแต่พี่พันธุ์จะไปขโมยแอบดูคนเดียว
อยู่ <laughs> ผู้โชคดีผู้โชคดีมีคนเดียว
FC อยาก แต่ว่า มีคนเดียวจะไปเปิดให้ FC ดูก็ไล่หวยออกก่อน
อืม
นะติดตามยังไงก็หลวงปู่สร้างเสร็จแน่นอนนะครับ
<laughs> อ๋อ
อันนี้คือเอาแค่เลขก่อน
อืม
นะครับยังไงก็ FC คอมเมนต์มาถ้าอยากให้เปิดคอมเมนต์มาเลยนะครับ
อืม
อยากให้ FC ช่วยเหมือนกันนะครับสร้างห้องน้ำไม่เสร็จนะครับรองวดนี้
ให้เยอะครับแต่ว่า
ออกนา
อืม
สร้างไว้ให้คนที่
มา
ปวดทุกข์ปวดหนักปวดเบาเวลาเขามากราบหลวงปู่อย่างเงี้ย
ไปไปมามาใช่ไหม
ใช่
จะได้มีใช้เนาะ
ครับ
จะได้ว่าไม่มันหลวงปู่
ครับเดี๋ยวถ้าว่าหลวงปู่ทำนั่นทำนี่มันไม่นั่นนะ
ไม่แอบอ้างเนาะ
มันไม่ดี
เออใช่ใช่เนาะ
ครับครับผม
ค่ะ
FC นี่คือช่างยุทธเจ้าของก็ต้อง
เพราะว่าคนเข้าออกตลอดเลยไม่มีห้องน้ำใช้เนาะ
ใช่ ครับผมมันเป็นความจำเป็นเพราะว่า
ก็
ค่ะความจำเป็น
อนาคตเนาะก็ลูกศิษย์ลูกหาอยากมาอย่างเงี้ย
มาตลอดเลยใช่ไหมคะช่าง
โดยเฉพาะผู้หญิงเนาะ
มา
<laughs> เวลาปวดทุกข์ปวดเบา
อืม
อืม
ปวดหนักอะไร
วิ่งไปตรงนี้ใช่ไหม ผมก็ไปตรงนี้
ถ้าเป็นฤดูนี้ก็โล่งแล้วครับไม่ปลอดภัย
<laughs> คือความจำเป็นเนาะห้องน้ำ
นะครับ FC นะครับคุณพี่มีสองคนนะช่วยมาก็เอามาถวายปู่เลยเด้อช่วงที่ปู่ลงด้วยนะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
อ่า
สาธุด้วยนะคะผู้ร่วมสร้าง
สาธุด้วยนะครับมีทุกท่าน
ร่วมสร้าง
ห้องน้ำ
ข้างหลังเด้อ
เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าก็ถือว่าบุญนะครับ
นะ ยังไม่รู้เลยว่า
ข้างหลังแก
ปู่เขียนอะไรให้
ข้างหลัง
เนี่ยนะคะ ก็ความจำเป็นเนาะห้องน้ำ เมื่อกี้กล้วยมีกี่ลูก
ไหนกล้วย กล้วยข้างในห่อมี11ลูก
ปู่กิน ปู่ให้ใครบ้างเมื่อกี้
ไม่รู้ให้ใครหลายคนอยู่น่าจะ3 คน 4 คนให้กับทั้งหมด
ไม่กล้วยเมื่อกี้กล้วยเมื่อกี้
นั่นแหละ แต่ว่า11ลูกนี้หลวงปู่ห่อเขียนกระดาษไว้แล้วห่อ
อืม
ไว้แล้วเขียนตัวเลขข้างในด้วยข้างนอกด้วย
ข้างใน อ๋อ
แต่ข้างในดูได้ข้างนอกดูได้ข้างในยังไม่ให้ดูเพราะหลวงปู่มัดไว้
อืม
ครับ
แล้วก็บอกพี่ว่า
เอาไปรวย
เอาไปรวย แปลภาษาไทย
นั่นแหละเอาไปรวย
เอาไปรวย มัดให้ไปเปิดที่บ้าน ไม่มีใครเห็นนอกจากพี่ทิพันธ์เท่านั้น ไปเปิดที่บ้าน
ไม่เห็นนะครับเปิดต้องเปิดที่บ้านหลวงปู่ไม่ให้เปิดเราก็ไม่กล้าเปิด
หลวงปู่จองใดให้เลย มัดแขนให้เลยผูกแขนให้เลยเมื่อกี้เนาะ
มัดแขนไว้เลยเมื่อกี้นี้ต้องดูในคลิปถึงจะรู้เลยเมื่อกี้นี้
โอ้มีบุญมากเลยเนาะ
พอหลวงปู่มัดไว้เพราะว่า
อืม
ดูแล้วเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ <laughs> เลยมัดให้เลย
<laughs> วันนี้ก็พี่มาช่วยถวายช่วยสร้างห้องน้ำแม่หัดเนาะ
ครับ มี FC คันช่วยมาเราก็มาช่วยด้วยนะครับ
อ๋อ มาช่วยค่ะ
ก็เห็นว่าห้องน้ำก็อยากจะให้คนมาที่นี่ได้
เวลาคนมาไม่มีห้องน้ำใช้เนาะ
ใช้บริการ
อนุโมทนาสาธุกับ FC พี่ด้วยนะคะ
บารมี
บารมีหลวงปู่เนาะ
ครับ
ลูกหลานหลวงปู่
ก็ทำก็ใกล้แล้วเนี่ย
ก็กำลังเริ่มนะคะกำลังก่อ เวลาใครมาหาแม่หัดนะคะ ก็จะได้มีห้องน้ำใช้ก็มาร่วมสร้างห้องน้ำกันได้ อยู่กลางทุ่งกลางป่าเลยเนี่ยวิ่งว่าวขาดแต่ว่าวข้างบนเนี่ยท่านผู้ชม ท่านใดจะหาว่าวมาก็หามานะคะเนี่ย
ที่จิตนะครับ FC ไว้ให้ FC ได้ดูกันนะครับ
ครับเรียบร้อยสำเร็จวงเหลืองสีทองเนาะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้ว พื้นดินนะครับ
ไม่ได้นั่ง
นั่งในพื้นดินนี่แหละ ท่านแต่ว่าตรงนี้ท่านจะวางถุงย่ามท่านไว้ตรงนี้
จะมีถุงยามด้วย
ครับแต่ตามในภาพที่ต้นแบบเนาะเป็นภาพถ่ายสมัยที่หลวงปู่ท่าน
นั่งอยู่
ยังดำรง ครับยังชีวิตอยู่
ครับก็4114ช่างยุทธนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณช่างยุทธด้วยนะครับ
ครับ
ก็มีอะไรจะฝาก FC นะครับติดต่อช่างยุทธได้นะครับปั้นรูปเหมือนหลวงปู่สวงปั้นรูปหลวงปู่ปั้นรูปพญานาคนะครับ
ครับ
ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับทุกคน
ครับผม
ยินดีรับใช้ FC
ครับถ้าคิวว่างก็ได้ด้วยครับถ้าคิวไม่ว่างก็จะนานรอบางท่านรอเป็นปีนะ
ทั่ว เป็นปีจริงด้วย
ครับท่านก็ยังรอ ก็ขอขอบคุณที่ท่านยังรอผลงานของช่าง
เพราะว่างานปั้นเป็นงานละเอียดและเป็นงาน ใช่ ใส่ใจนะครับทุกคน
ใช่ใส่ใจใส่จิตวิญญาณลงไป เพราะว่า งานพิมพ์ ใครทำก็ได้ถ้ามีพิมพ์ ลูกน้องทีวันหนึ่งได้องค์หนึ่งแกะก็ ลงสีเรียบร้อย แต่ว่างานปั้นแต่ละองค์กว่าจะเสร็จอย่างเช่นองค์นี้ก็
ใช้เวลากี่วันครับ
ถ้าเราทำทุกวันนะก็อยู่ประมาณ10 กว่าวัน
10 กว่าวัน
แต่ว่าเราทำงานนี้บ้างเราเก็บเวลาเนาะเราต้องแบ่งเวลาไปทำองค์อื่นบ้างองค์นี้บ้างก็ ร่วมเดือน นะครับ แต่ว่างานผมเหล็กมาตรฐานเรียบร้อยครับหนัก <laughs> ครับหนักแน่นอน
หนักแน่นอน แข็งแรงทนทานนะครับหลวงปู่
ครับ ครับผม
เหมือนมากจังยุทธ
ครับผม
สาธุจังหวัดพิจิตรนะครับ
องค์นี้ก็ไป
เห็นภาพนี้
จิต
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กำลังใจนะครับที่อยู่จังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวน่าจะเดือนกุมภาพันธ์ ถ้าในวันที่6ขอบคุณชัยยุทธครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ